สวัสดีเจ้า วันนี้อันจะพาทุกคนทำข้าวเหนียวอัญชันนะเจ้า อันนี้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะเจ้า หนึ่งลิตรเนาะ อัญชันนะเจ้า สดๆ จากริมรั้วเลยนะเจ้า แล้วก็มะนาวเนี่ยก็เก็บสดๆ นะเจ้า ไป ไปดูวิธีทำข้าวเหนียวแบบสีสันสดสวยเลยนะเจ้า น้ำฮ้อนรวดเร็วทันใจดีขนาดนะเจ้า นี่เราจะทำให้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงสีอัญชันนี้เลยค่ะ ถ้าปกติน้ำอัญชันจะได้สีน้ำเงินเนาะ เนี่ย จะใช้เป็นอัญชันแห้งก็ได้หรืออัญชันสดก็ได้นะคะ ได้ที่แล้วนะเจ้า อ่า สีดอกอัญชันจะซีดแล้วค่ะ ก็คือน้ำสีม่วงๆ ลงไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยเราจะทำขนมหรือว่านึ่งข้าวเหนียวด้วยวิธีธรรมชาติทั้งหมดนะคะ ใจ๊เต๋าแก๊สปิกนิกก็สะดวกสบายนะเพื่อนๆ เดี๋ยวอันจะกรองนะคะ แล้วก็พักให้เย็นให้ก่อนเนาะ อันนี้สีของน้ำอัญชันนะคะ มันจะออกแนวสีน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวอันจะเปลี่ยนไอ้น้ำของดอกอัญชันที่เป็นสีน้ำเงินให้กลายเป็นสีม่วงนะเจ้า โดยใจ๊บะนาวนะเจ้า บะนาวมีความเป็นกรดนะเจ้า ถ้าบ่มีบะนาวใจ๊น้ำส้มสายชูก็ได้นะเจ้า เฮาบีบบะนาวลงไป หรือว่าน้ำส้มสายชูลงไปนะ สีจากสีน้ำเงินหรือสีครามๆ อ่ะ จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะเจ้า ข้าวเหนียวมันจะสีแบบสีจะเข้มขึ้นนะคะ อ่ะ แล้วแต่สะดวกนะเจ้า ใผชอบสีแบบธรรมชาติแบบเดิมๆ ก็ได้นะเจ้า อันนี้ก็สีสันจากธรรมชาตินั่นแหละเจ้า ก็ว่าใจ๊บะนาวเนาะ บ่ได้ใจ๊น้ำส้มสายชูนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียว กข หก นะเจ้า อ่า เทน้ำอัญชันลงไปนะเจ้า อันจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นนะ ว่าหน้าต๋าข้าวเหนียวแช่ไว้ เจ็ด ชั่วโมงมันจะเป๋นจาใดนะเจ้า แต่ถ้าอยากได้ความเข้มต้องแช่ไว้ข้ามคืน เจ็ด ชั่วโมงผ่านไปนะเจ้า อันแช่ไว้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ นับได้ก็อยู่ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงพอดีนะเจ้า มาดูสีสันนะเจ้า อ่า น้ำแช่ข้าวนี่ออกสีม่วงๆ ครามๆ นะเจ้า อ่า ส่วนข้าวนี่ออกจะครามๆ เลยนะเจ้า บ่ได้ม่วงจ๋า แล้วก็บ่ได้น้ำเงินจ๋านะเจ้า อาจจะเป๋นเพราะว่าอันแช่ไว้แค่ เจ็ด ชั่วโมงเนาะ แต่ถ้าจะเอาแบบสีข้าวก่ำเลยเนี่ย ต้องแช่ข้ามคืนนะเจ้า น้ำก็ออกสีม่วงๆ ครามๆ เนาะ แต่สีได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วเจ้า สีสันสวยงามเนาะ เฮาก็จะซาวน้ำสักสองสามน้ำนะเจ้า สะเด็ดให้แห้งหมาดๆ ก็เดี๋ยวเฮาจะไปนึ่งนะคะ แล้วสีของข้าวนะคะ มันจะม่วงออกครามๆ นะ แม่จะเอาไปมูนข้าวเหนียวนะเจ้า สีสันงามๆ นะคะ สีออกจะเข้มๆ หน่อยๆ นะคะ อ่า เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะเอาเข้มกว่านี้นะเจ้า อ่า ปิดผ้าอบนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาจะไปนึ่งเนาะ ข้าวเหนียวนี่ก็นึ่งประมาณสัก สามสิบ นาทีนะเจ้า ยิ่งข้าวเหนียว กข หก นี่ก็มันแข็งนะเจ้า นึ่งเมินๆ น้อยๆ นึ่งนะเจ้า เพราะมันเป๋นข้าวเก่าเนาะ
เอ้ย ฝนตก
ไว้ตรงโน้นไม่ได้ฝนตกต้องย้ายมาตรงนี้ ตกหนักด้วย ไม่ ทุกคนข้าวเหนียวอัญชันนะคะ อันนี้แม่จะใช้มูลข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ อันแช่อัญชันไว้ประมาณสัก เอ่อไม่มีไม้พายใช่ไหม เจ็ดชั่วโมงอะได้สีประมาณนี้ค่ะ จริงๆอะเขาบอกให้แช่ข้ามคืนนะคะ สีสวยมากเลยสีสวยจากธรรมชาตินะคะ อืมจำจำจำจุดยอด โอ้สวยงาม สวยไหม โอ้สี อันนี้อันนึ่งไว้เจ็ดชั่วโมงนะคะเอ้ยไม่ใช่ แช่ไว้เจ็ดชั่วโมงนะสีแบบ สีจากธรรมชาตินะคะ ไม่ได้สีจากผสมอาหารนะใดๆนะคะ จริงๆถ้าจะเอาแบบสีสีม่วงเลยอะ ม่วงแบบเข้มๆแบบว่าพวกท้องว่าสีข้าวกำอันนั้นต้องแบบ แช่ไว้ข้ามคืนนะคะ อันนี้แช่ไว้เจ็ดชั่วโมง ได้ประมาณนี้ค่ะ งั้นมันจะไป มูนข้าวเหนียวนะคะ ประสบความสำเร็จ